หมอเหมียวหมอเหมียวหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้ว <laughs> ปู่มาแล้วแม่แมวดีใจกันใหญ่วิ่งออกมารับหลวงปู่กัน วิ่งออกมารับหลวงปู่กันใหญ่เลยเดี๋ยวดูชื่อใครบ้างบุญชอบบุญทอง น้องทอง ทองอ่อน สมบุญ น้องมณีนิน อันนี้มีใครอีกมีใครอีกเรื่อยๆดูก่อนดูก่อน สามทวี เทา ใหญ่ ทองเข้ม น้องเงินขาว ดำเล็กตาหวาน จามจุรี ตามทางนี้มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีกโอ้กำลังเดินมา กำลังเดินมาบุญ อ๋อน้อง <laughs> สามสีสามสีอะไร สามสีใหญ่วิ่งไปแล้ว น้อง เพชรดำน้อย นี่ใครเอ่ยใครเอ่ยสีไพรสีไพรน้องเล็กมาด้วยน้องเล็ก น้องเล็กดำขาวใหญ่ ดำขาวใหญ่น้องทอง น้องดำขาวเล็ก อันนี้ใครอันนี้ใครนี่จินตลา จินตลาดำขาวเล็กบุญ ส่ง ดำขาวเล็กบุญส่งมีใครอีกครับ มีใครอีกมณี บุญทวีโชค น้องเทาเล็ก อันนี้มณีทรัพย์ น้องหนึ่งหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวน้องเล็กก็มาด้วยหนึ่งเดียวน้องเล็ก กับสามสีสองสีสองสีตาหวาน สองสีตาหวานตามมาด้วยลายหางม้วน ลายหางม้วนมีใครอีกใครอีก มีเทา เทาขาวเทาขาวทางนู้นใครนั่งอยู่นู้น ใครนั่งอยู่นั่นเอามาแล้วเร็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 ว เริ่มคุ้นเคยแล้วเริ่มคุ้นเคยแล้ว เริ่มคุ้นเคยแล้วใครเอ่ย สมาชิกใหม่ <laughs> สมาชิกใหม่น้องทองขาว ทองขาวสมาชิกใหม่ทองขาวเริ่มเดินมารับหลวงปู่แล้วรับหลวงปู่กันแล้ว มีใครอีกใครมาใครมาไม่ครบใครมาไม่ครบเร็ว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  ใครมาไม่ครบเร็วมีใครอีกหนึ่งใครมีหนึ่งมาแล้วขับมาแล้ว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 ใครเอ่ยใครเอ่ย หนึ่งอนงหนึ่งอนงมาแล้วน้องหนึ่งอนงโอ้ หนึ่งอนงมาแล้ว ยังเห็นไม่ครบเลยมีใครอีกเนี่ย ใครอีกใครอีกใครยังมาไม่ครบยังไม่เห็นไม่ครบเลย ยังเห็นไม่ครบเลยใครอีก <laughs> มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน เอ๊น้องนั่นไปไหนนะน้องส้มทองไปไหนลูกส้มทองไม่เห็นส้มทองดูก่อนดิ ส้มทองกับพี่ๆทั้งหลายอีกหลายเหมียวอยู่นะดูหน่อยเด้อยู่ทางไหนเอ่ย อันนี้ใคร นี่ทองเล็ก ทองเล็กก็มา ทองเล็ก ครับ มีหลายเหมียว เดี๋ยวหลวงปู่หาดูกันนะ ครับ วันนี้มีเหมียวเขาก่อนออกบิณฑบาตก็กินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็เลยไม่หิวข้าวกันเนาะ หิวข้าวเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวปู่จะได้จัดเตรียมไว้ ถ้าเขาหิวเดี๋ยวก็จะได้กินได้เลยเนาะ เดี๋ยวตามหาน้องเหมียวอีกสองก่อนเนาะ น้องหนึ่ง น้องทางนู้น ทางนู้นกำลังเดินมา น้องส้มทองมาไม่ถูกครับ ลงไม่ได้ อยู่บนเก้าอี้ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ เจอแล้วน้องส้มทอง ส้มทองอยู่นี่ ส้มทองเดินตามหลวงปู่ วิ่ง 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 ได้เสียง ได้ยินเสียง <laughs> วิ่งตาม เกี้ยวมาไม่ทันเขาเนาะ ทางนี้มีไม่ลูก ลูก เอา นอนไม่ตื่นนะเนี่ย นอนไม่ตื่นเหรอ นอนสบายใช่ไหมลูก นอนสบายใช่ไหม ทางนี้ใครเอ่ย นี่แม่ปราณี แม่ปราณีอยู่ตรงนี้ ปราณี เอาลงมา ลงมา อยู่บนนี้ก็มีเหรอ ใครนี่ พิชิตชัย พิชิตชัยอยู่บนนั้นเหรอลูก โอ้ <laughs> เจ้าลายหางม้วนอยู่นี่เลย ทางนี้อีกสองเหมียว นี่อีกสองเหมียว โอ้ย นี่อีกสองเหมียว
ออกพรรษาเพื่อนมันจะมา
อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้อีกหลายเหมียว อยู่นี่หลายเหมียวเลยครับ อ๋อ ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว น้องเหมียว น้องไก่ เด็กวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป และได้จัดส่งอาหาร น้องเหมียว น้องไก่ และเครื่องดื่มสำหรับหลวงปู่ มาให้น้องๆ เหมียว น้องไก่ และหลวงปู่ได้รับทุกๆ โอกาสนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ